พาเพิ่นมาบ้านเจ้อัมราพี่น้อง
แล้ว
เขาหน้าเพิ่น
อาบน้ำไม่ได้ทาแป้งเลยนะเนี่ยมาแบบส่วนเลย เรียกมาล่ะ คนสวยมานี่ค่ะ ไอ้จริงข้ามคือบ่เอาลอตเตอรี่ลงมาขายน้ำบ่
บ่อยู่นี่บ่มีคน
โอ้บ่มีคนซื้อบ่
ของ
มาใกล้ๆสวัสดีค่ะ โอ้ยได้ยินเสียงมาจากไกลคนสวย
นะคะ
แน่บ่ตับ
เจ้สบายดี
บ่มีเวลา
โดยสบายดีเจ้า
ไอ้สวยมันมาย่อมันใส่ตำแก้บวงมืออื่นให้มันขัวบักพริก
คืองามแท้
เจ้าบอกหมูหรือเนื้อ
เออ เว้ยประเดกบองเท่านี้แล้วบ่เอาดิหมูเบื่อเหรอยุ่งเทศ
แจก แจกบ้องปลาแดกค่ะเด้เจ้
โอ้ยแล้วก็บ่งามแท้
จริงเขาสวยแบบนี้แหละโอ
ตะกี้ เบิ่งบ้าหวยขึ้นย่างก็ขึ้นบักผ้าก็บักตาลกับบ้าหวยเฮียนหลังในน่ะ
้
เอออันเจ้าไล่เราขึ้นน่ะแม่
เฮ้ยแม่ยังอะนะเฮ้ย
แม่จื้อได้อยู่คลิปอ่ะ
อันนั้นเล่าหันเด้
มีสวัสดีครับ
เออจอกไอติมบ่
จอกไอติมละ
อันนี้ให้ย่ายมันเด้อมันกิน
เสื้อผ้าที่นี่แหละ
ยาโอ้ยของหวานลูกของแม่บัด
แต่ว่าก็เอาไปใส่แกก็ใส่เอาเด้อ
คนละซอง
หน้านี้น่าร้อน
กินหลายจะอ้วน
<laughs>
แต่บ่รู้ไปใส่แกก็ใส่เอา พี่ใส่พี่อ้วนคือไม่ใช่ก็ได้
ผู้นี่อ้วนอ้วนพี่ผู้อ้วน
มาบ่ได้ใส่มา
อ้วนอ้วนเท่านี้เวลาคนอ้วนเบิ่งทางนี้นี่เหลือเนาะ
เบิ่งแน่นี่นะคะจอยบอกคะ จอยบอกคะ
ว่าบ่อยยังไงคนอ้วนแล้วแม่จะเหลือบ่
อ้าวน้องท่ามสวัสดีครับ
น้องท่ามมาสวัสดีครับลูก
มันตื่นบ่
ก็ได้น้องเมยพุ่นบ่
มันตื่นบ่ลูก
ไม้ซักเสื้อผ้า
อันพวกแม่หูจักเจ้าหมดได้เบิ่งแต่ว่าพวกเจ้าก็สิบ่หูจักแม่เป็นบางคนแต่ว่ามีนี่ทักกันอยู่ตลอด
เฮ้ยเห็นอยู่
แต่ พ่อแม่พ่อครัวเอก แม่อยากกินอันนั้นแม่ผัดหมี่แม่
มี
เอ้า
มื้ออื่นนะมามิ
เมื่อนผัดหมี่กินเนี่ย
เออได้มืออื่น
<laughs> สิมีงบให้ดอกใช่ไหมผัดหมี่เที่ยง แต่ว่าน้ำยาบ่ให้เฮ็ดดอกมันหลายอย่าง
อุ้ยเห็ดแล้วเห็ดแซ่บ
บ่
อืม
เอาเฮ็ดอีกบ่
เห็ด
เฮ็ดกับไปตลาด ไหวบ่สองอย่าง
เพราะว่าพี่เพิ่นอยากกินอันจะง่ายก็
ไป บ่
อยากกินน้ำยาติมน้ำยาไก่บ้าน
เออได้สองเมนูเนาะช่วยกันเนาะ
แล้วสิกลับเมื่อไหร่
ถามเจ้าภาพรถแม่มาน้ำเพิ่น ถามแม่เรียน
สองสามโมง
สองสามมื้อก็คือ26คือ25
อ้าวเวียกบ่งานถึงเจ้ห้าอีกบัดนี้โอ้ย
เขากลับวันอาทิตย์ กลับวันอาทิตย์ยังมื้อเช้ายังมื้อแลง
เอาเหรียญมาหนัก
คันไม่ไปเฮาก็เฮ็ดมื้ออื่นที่เฮาบ่ได้ไปไส กินกัน แม่นบ่สิเฮ็ดอยู่ไสบัดนี้จุดมื้ออื่น
แล้วแต่สะดวก
สิมากินพี่สะดวกเฮาสิกินพุ่น อันกินพี่ซุ่มนี่ก็ได้กินน้ำแล้วแต่
แต่มาเล่นย่างแรงเลยทั้งเป็นมันหอด
เนาะ
แม่น
เออจังซั่นก็ได้ ไปตลาดผู้ใดสิไปตลาดให้เฮาบ่วางแผน ไปซื้อน้ำกันเนาะ มาเรียนมาเล็ก
เอาคือมาเหมาะเจาะ
โอ้ยคือชื่อว่า
แต่เก่าก็บ่เคยมาเด้
เจสีบ่
มันนี่จะได้โผล่มาเนี่ย
นี่เด้เจ๊เจี๊ยบ
กำลังถามหาพอดี
ตามาเจอพอดีเลยครบทีม อันนี้ยายบุญเป็นบ่หนัง บ่มี
แม่น
เจซี
อันนั้นเจสี
เนาะ ยังอยู่จ้า
แฟนเพิ่น
พันลืมของนางอะไรยังอยู่
เจ๊เจี๊ยบ ทีแรกตัดโกนผมที่พอแล้วเสียมันบ่ค่อยรู้ เจสี เจสีเจ๊เจี๊ยบสวัสดีค่ะ
อันนี้บอลที่เอามาฝาก
คือจะหมอจอเดี๋ยวพอดีนะปันนัดกันไปแท้
เพิ่นกินบ่เป็นได้เนี่ย
โอ้ยมาแอนกอดแม่ลูกสาว โอ้ยผู้รอโอ้ยผู้สวยแท้ ผมบ้านยากติตาอีพอเฮาบ่ได้สนิทเบิ่งแม่เบิ่งลูก สู้สู้
บ่เห็นนางมาเป็นเดือนแล้ว
เด้ อัน
นะกสิมามื้อแรก
โอ้ ยดีใจหมู่ก็ยังมีลมหายใจอยู่ ตอนแรกนะเว่ากันพี่น้อง ว่ากันนั่งสีน่ะเออมันตายเมื่อได้ก็จะเป็นเจ้าภาพข้าวต้ม
เออ
ยังบ่ตายจ้า
เอ้ยหมู่เพิ่นมา
มึงจะจักกูสิก่อนบ่
คนนึงมานี่แต่ว่าสี่คนผ่านไปอีกคนนึงก่อน
ที่แรกว่าอันอามาลาวัด
ค่ะมันไปมันติดเองเลยค่ะ
มาแบบบังเอิญ
เอากันเลย
คือว่าหมูเพิ่นอีกคนนึง
ไอ้พูดมานั่งพี่ไอ้พูดมานั่งพี่
จ้าจ้าเจ๊ยังก่อน
มานั่งพี่มานั่งพี่
อีกขาดผู้นึงน่ะ
พี่เล็กมานั่ง
เอาพ่อล่าหมดเจ้าที่ไปเที่ยวอันพัทยากันน่ะ พ่อล่า
ฮ้อนฮ้อนได้
ฮ้อนอีหลีลูก
ก็ดัง
เป็นหยังแม่มันเนาะ เขาละซองสีเฮียดิแม่ ไม่หยังหรอ ไม่สั่ง
ชุกแล้ว
แมงสร้างแม่แม่นบ่แมงสร้างลองซิมมึงดูแม่
ได้อยู่แต่ว่า เจ๊กินหมดเลยให้จังไหน
เบิดเลยแม่หยำเลยเพิ่นปวดเลย
เอาปีกออกบ่ บ่ได้อีหยังมาให้ดินี่เพราะว่าแม่บ่ฮู้แม่ เอาเจน้ำเจนั่นล่ะ
แบ่งๆกันเด้อผู้ใดใส่ได้ก็ใส่ผู้ใดก็อันใดใส่บ่ได้
คือไม่แข็งอ่ะ
เคี่ยวเลยแม่พวดๆเลยแม่
เขียวบ่ดีเนาะ มัน สวยมัน
แม่นแม่
บ่
ได้อัน
ครั้งแรกได้นี่เอาห้อยรถดีบ่ มัน
อันน้าเล็กลองชิมไหมคะ
ไหม
อ่า ตัวช้างค่ะ นี่ตัวช้างค่ะ
กินทั้งเปลือกเลยบ่
แม่นค่ะเคี้ยวเลยค่ะนะ
เพื่อนจะเจ็บ
คนแก้ปีกมัน
พ่อน้องบอยเพิ่นนั่นน่ะ
กินเลิศยำเลิศ
อร่อยเลย
คล้ายๆมันเนาะ
มันอยู่ตามต้นม่วงจ้ะพี่
มันแม่นมันเคยอยู่ในต้นเล็บแมว
ต้นม่วง
บ้านเฮาอยู่บ้านเฮาก็อยู่ต้นม่วงหลายต้น
ต้นม่วงต้นคูณ
แล้วก็ต้นหวาเนาะมันจะอยู่
งามขึ้นอยู่เด้เจ้าหักจอยยังไงต้องเก็บอีก
งาม
ผมแล้วกำลังงามเพราะว่าเราโกนผมแล้ว
นั่นนะคือหน้าผู้ใดนี่
อุ้ยมากันนะบ่มีคนละซองบ่มีบ่แล้วคือบ่ไปกิน
นึกว่าพากัน
บ่มีคนละซองเจ้ามันสิเศร้าเย็นเด้นี่
เอามานั่งพี่มานั่ง
เอา
เอาเอิ้นไปนั่งพุ่นไปนั่งให้ลูก
เอ้ยเอาเข้าไป
นี่นี่เอา
เบามี
เจชิเอาตัวสั่งมาเนี่ยเอาไปให้พี่เลี่ยมกินพี่เลี่ยมเอามากินหน่อย
เอ๊ะบ้านสวน
อ่ะพี่
แซ่บอยู่เนาะ
มันอยู่ตามต้นม่วงอยู่อันต้นม่วงอันบาวบอยนะอันบ้านนู้นค่ะเด็ต้องทำให้หน้าน่ะกระดกอยู่พี่
เพิ่นสิกินอีหยังก่อนอันจีซ้อนแน่กับอันอีหยังก่อนทางบ้านเฮาแม่งอีบ่แม่งอีแม่งโตดบ่เพิ่นเอิ้นที่มันห้องอีแหมเออนั่นแหละกับบ่ปานใดกับแมงดา มันข่อยเบิ่งเจ้าแต่เจ้าเป็น YouTube ผู้แรกเลยบ้านน้ำมงก็จังเรื่องจากแม่นวลเนาะเจ้าไปเก็บเห็ดอันปิงไรอันน้องแคทกับเจ้าหลามาเบิ่งกับไปเจ้าไปพอชื่อใดด้วยพอแม่เบาไก่อยู่ป่า
แก้มหู
จิบไม่ไหมนะ
ยังคะนัดกันมากินเบียร์ค่ะเอ
เอ้ย
ต้มได้ซ่า
มันฮ้อนเนาะเดี๋ยวจะว่าหมูตัวฉันต้มแล้วมันบ่มาเมื่อคืน
โอ้ยว่าก็ได้ว่ายันเลิกเลย
จนว่าเกือบเที่ยงคืนเลยเนาะ
อาบน้ำไปแล้วนี่แสดงว่าเฮาอาบ
อยากได้บ่
ผู้เดียวอันได้อาบน้ำคือมาดิบๆเลยเดี๋ยวนี้บ่ได้ต่อท่ากินเลยไอ้แม่ไอ้ชุยได้ไรไปอาบก็สั่นบ่ท่านโมดิมาตะคุยกับพ่อเงี้ยข้ามกับแม่เงื้องดีใจยิ้มอยู่ยามยามเด็กกลางคืนใส่จนบ่ตกใส่ถอดเออหกกระเป๋าเพิ่นน่ะถูกใจแห้งโอ้ยลูกก็ซื้อกินอากินแม่นะคือหมอแต่น้องมาพอกันพอดีแม่ได้เห็นหมดเลยมันดิ
อันเพราะว่า
พี่เล่มบ่ทักหาบ่
พี่เล่มเพิ่นอ่ะนะทักมาแล้วบ่
อืม
เอามาแล้วว่าทุ่มนึงว่ะเรียกว่าเป็นประธานเด็กอันนี้
ข่อยส่วนมาข่อยทักบ่อยๆโดนๆกับอันบ้าหมียังมีธุระทักลูกทักตลอดกับแม่น้องเท่นตลาดเก่าเล่าอยากดูกับบ่ค่อยปานใดบ่บ่อยอันน้องเต้นทำไมคือตอนเจ้า มันเตือนไหมมันสิงตาหน่อยเบิ่งแม่ไหมอันกลมนี่สิล่ะตาหน่อยๆจ้าไม่ตอนบ่บ่อยกันยังว่า ชวนพ่อไปเลยนี่อันนี้ไม่กุมภาเนาะกับมีหน้าเมษากับบ่โดนนี่ล่ะ
ปกติแต่เก้าบุญนั้นธาตุอันนี้ก็หนาว
มันสิหนาวมันบ่ปีนี้ปีใหม่ยังบ่หนาวมันบ่อยู่พุ่นสิ
อยากลิ้นอยากลิ้นอยากลิ้น
น่ากิน20 บาทแล้วติดใจเลยมื้อนี้แล้วว่าแซ่บ
ยังลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดนั่นน่ะ
เอาน้ำบ่ลูกนี่ล่ะสิเอาหยังเอาหยังลูกข่อยสิเอาหยัง
โอ้เล็กเลย
อุ้ยบ่ได้นะกำลังเศร้าไข่
เฮ็ดน้องหน้าดิมึงพอเอาน้ำไปกินไหม
เอาน้ำ
เอาน้ำไปนะ
นี่ล่ะกินบ่ได้น้ำแข็งกินบ่ได้ไข่มันเศร้านั่นน่ะอร่อยเนาะหอมอ่ะ
ยังก่อนนะ ยังก็สื่อมึงนะเฮ้ย
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่อยู่เทมลิ้นจี่
อยู่บ้านตะขบ
ไปหนาว ไอ้พลอยกี
เย็บตอนไปกรุงเทพได้คือหยัง เย็บนี่บ้า บ้านฉันสอน นี่เลยหลังนี่
กินน้ำอ้อยเย็นๆพี่น้อง เจเพิ่นเอามา
ไม่แห้งไม่แห้ง อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย เอาไปขายขวดจักบาท10 บาทบอกว่าหมีให้40
ไม่ได้ขายเป็นขวด
ขายเป็นแก้วบอก
แก้วละ20 บาท
แก้วละ20 บาท
ขายเป็นขวดขายเป็นอะไร
ที่ไทยขายเป็นขวดละ20 บาท
ตอนนี้เขาขายขวดละ ฮะ
ตกลงจักบาท60 บาท
คือสิแซ่บ
มันแซ่บอ่ะ
เอาอยู่แม่
เป็นหวัดเอาจังหน่อยขนาดเป็นหวัดได้หนิ ขอบคุณค่ะ พ่อยาเอาบอกไงแม่บะหมี่มันฝนตกละแพ้อากาศ
ต่อบ้านได้ต่อ โอ้ชวนกับข่อย คนมาแต่ไส คนย่างมาแต่ทางบ้านหมดมาปุ่น
โทรหาเราเลยโทรหาพ่อสีติหลัง
คนย่างเมื่อบ้านแล้วไปกับชิพ่อเพิ่นอยู่
เมื่อบ้านเอาแล้วเมื่อบ้าน
ชวนเพิ่นเพิ่นมาเบิ่งงานเพิ่น ชวนข่อย
พี่น้องให้กินมาคลิปไปเพียงแค่นี้แล้วพี่น้อง